มิลเลนเนียมออโต้กรุ๊ปสานต่อโครงการดีต่อใจครั้งที่ 3 จัดคาราวานมอบความรัก เติมเต็มอนาคตน้องๆ ที่มูลนิธิบ้านพระนคร บริษัทมิลเลนเนียมออโต้กรุ๊ปจำกัด สานต่อกิจกรรมเพื่อสังคม ดีต่อใจ by มิลเลนเนียมออโต้ครั้งที่ 3 ภายใต้แนวคิด Millennium Auto Big Love ความรักที่ยิ่งใหญ่จาก Millennium Auto จัดคาราวาน BMW มินิและมอเตอร์ไซค์ BMW Motorrad นำสิ่งของไปร่วมบริจาค และเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กๆด้อยโอกาส ที่มูลนิธิบ้านพระนคร เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนให้ดีขึ้น
ต้องบอกว่าโครงการดีต่อใจเนี่ยนะครับเป็นโครงการที่ทางบริษัทมิลเลนเนียมออโต้กรุ๊ปเนี่ยคิดขึ้นมาเพื่อตอบแทนสังคมควบคู่ไปกับการพัฒนาการขายและงานบริการอย่างต่อเนื่องในปี 2022 โครงการนี้เป็นโครงการต้องเรียกว่าเป็นโครงการที่ 3 แล้วนะครับเราจัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องต่อจากโครงการที่ 2 ที่ 1 และ 2 นะครับมิลเลนเนียมออโต้ปัจจุบันนะครับเรามุ่งมั่นพัฒนาแล้วก็อยากจะพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับของสังคมนะครับเนื่องจากสังคมในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าโลกเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนเรื่องของการศึกษาเรื่องของความรู้หรือการอบรมก็ตามนะครับผมคิดว่าณขณะนี้เนี่ยในบ้านเรานะครับยังมีการสามารถที่จะพัฒนาได้นะครับจริงๆกิจกรรม CSR ต้องบอกว่ากิจกรรมประเภทนี้เป็นกิจกรรม CSR นะครับที่ทาง Millennium Auto เนี่ยเป็นนโยบายนะครับที่เราจะจัดอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ว่าจัดแค่ปีนี้นะครับในปีหน้าและปีต่อๆไปเราเชื่อว่าเราจะมีโครงการดีๆแบบนี้ออกมาตลอดนะครับในทุกๆปีเพื่อให้ลูกค้าของเราได้มีส่วนร่วมนะครับในการทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ไปกับทางบริษัทครับผม